สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบอลเด็กมีกันนะครับ เราก็จะมา ถ่าย
สวนอะไรนะ
ถ่ายถ่ายสวนโกโก้นะครับ
ถามน้องๆนี่สวนอะไร ไปไปหาเจ้าของสวน เอาไปปั่นไหมเหรอ
เออเราก็ต้องเอาลูกสุกของเขาไป
ใช่แล้ว
แล้วก็เอาเมล็ดเขาไปหมัก
อ๋อ
หมักผ่านการหมักแล้วก็มาตากแดดแล้วก็ไปเข้าโรงอบ แล้วก็มาปั่น
อันนี้คือยังไม่สุกใช่ไหมครับ
ยังครับ อันนี้ดิบอันนี้ลูกดิบอันนี้ไม่เสือต้องมาดูต้นนี่
นี่ไงฮะ
ลูกใหญ่ๆนี่
สวยๆนะน้ำนะ
นี่สวยๆนี่มาดู นี่แหละ นี่แหละคือผลโกโก้สด
ที่ที่ ใช่ที่เขาไปปั่นหรือเปล่าเนี่ยใช่
ใช่นี่แหละโกโก้ นี่แหละ
น้ำดูมันน่างง
ที่ทำเป็นช็อกโกแลต
ดูหน้าพิธีกรมันงง ที่ทำ
นี่ฮะอันนี้ที่ทำช็อกโกแลต
เนี่ย มาดูลูกสุก นี่มาดูลูกสุกมาดูอย่างเงี้ยพอตัดได้เลยนี่
ต้นนี้
ถ้ารุ่นนี้ตัดได้
เอ้า นี่คือสุกเหรอ
นี่ นี่คือสุก สีเหลืองเหลือง
เอาไปใกล้ๆเลย
สีเหลืองนี่เราตัดออกไป
ละเลย
เฮ้ยอย่าหักนี่ลูกยังไม่ได้ถึงเวลาเอาไปขาย
อ้าว
เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปล่อยเขาธรรมชาติ
น้ำถ่ายมุมโอ้โหมันใช้หมดเลยวะน้ำเนี่ย
เนี่ยโกโก้เวลา
หมดมือ
เวลาเขานี่เขาก็จะลูกพวกนี้ก็ออกไปเรื่อย ดอกดอกแล้วก็รุ่นใหม่ก็แซมขึ้นมาเรื่อยๆ นี่มาดูต้นนี้ก็สวย
ไป
เนี่ย ไอ้ที่สุกก็สุกไปเขาจะออกซ่อนรุ่นขึ้นมาเรื่อยๆนี่ดอกเขา ซ่อนรุ่นซ่อนรุ่นขึ้นมา ไม่ใช่ว่ามีแต่โกโก้นะที่สวนนี่ทุเรียนก็มี
โอ้ในทุเรียน
นี่ทุเรียนก็ปลูก
ทุเรียน ผมชอบไหมเนี่ย
แต่อันนี้ของหายากนี่กำลังทดลอง อันนี้คือพญาเสือโคร่ง พญาเสือโคร่งกำลังทดลองปลูก เห็นไหมต้นพญาเสือโคร่งเขาว่าปลูกพื้นที่ต่ำไม่ได้ลองดู
What?
เนี่ยมาดูทุเรียน
หามันที่เริ่มตำ
นี่ทุเรียน
แล้วทุเรียนมันจะเกิดยังไง
มันก็นี่ไงลุงปลูกไว้นี่
ก็ก็จะเหมือนต้นโกโก้นี่แหละ
อ่าอายุสองปีนี่ทุเรียน เนี่ยเห็นไหม
ยังไม่ ยังไม่มี ยังไม่มีเขาเรียกหมากหรือลูก
นี่อันนี้ทุเรียน อันนี้
ยังไม่ถึงสองปีเหรอ
อันนี้พยุง อันนี้พยุงไหหลำนี่
เอาไปตัด
นี่พยุงนี่เขาปลูกแซมกับโกโก้ได้
คือคือต้นพะยุง
นี่พยุงไหหลำ
มันจะเป็นไม้ที่ที่ขายขายได้ดี
ใช่ที่เขาไปนี่กันนี่พยุงไหหลำ เอามาปลูกดู
What?
ว่ามันจะได้ผลไหม พยุงไหหลำ
ถามพิธีกรดิไอ้ถามเจ้าของสวนดิ
ถามลุงได้
อะไรนะ
ทุเรียน ทำไม
มันมันใช้เวลานานที่
กินให้
ที่มันจะเป็นลูก
ประมาณห้าหรือเจ็ดปี
อย่าโชว์หัวนมสิ ประมาณกี่ปีนะ
ไม่ได้มีต้นเดียวนะทุเรียนนี่คือทดลองปลูก
พิธีกรก็กำลังจะปลูก เจ้าของสวน
ก็คือ ว่ามันจะปลูกได้ไหมทุเรียนเนี่ยเราก็เลยปลูกดู นี่ทุเรียน ทุเรียนผาขาวเนี่ยทดลองปลูกเห็นไหม คิดว่าน่าจะสำเร็จนะเนี่ย
เออฟังหน่อยปลูกอะไรนะ ถึงปีหรือยัง
นี่สองปี อ่าเดือนมกราจะอายุเต็มสองปียังไม่เต็มสองปีดี เดือนมกราจะได้สองปี
กินถามได้เดือนไหนออกเราจะมากิน
<laughs> อีกประมาณสามอีกประมาณสาม อีกประมาณสามปี
มันจะเป็นลูกเหมือนมันจะ
มีนี่ทุเรียน
มันจะเป็นลูกลูกเหมือนมาเฟี้ยงอยู่นะเบง
นี่ลงลงมาดู
ที่หลังจะไม่มีหนามเลย
นี่แหละสวนโกโก้แล้วก็ปลูกผสมกันกับต้นไม้หลายๆชนิดเนี่ย ไม่มียาฆ่าหญ้าอันนี้เราตัดอย่างเดียว นี่คือเอาเครื่องตัด ตัดอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ฉีด
อืม ไป
แต่อันนี้เนี่ยเนี่ยต้นนี้ ถ้าคนนี้ก็ไม่รู้จักนะเนี่ย
คือ
อันนี้คือต้นชมพู่พันทิพย์
โอ้ชมพู่
มันจะได้เข้ากับชื่อสวนว่าไร่สวนสวรรค์แอนทีโกโก้ ชมพู่พันทิพย์นี่ถ้าใครลงไปกรุงเทพบ่อยๆจะรู้จักดอกเขาสวยมาก
ขอสเปน
อ่าดอกเขาสวยเอาแม่แม่อยากเอาไปเบิ้งเอาไปกินเอาแม่บิดเนี่ย เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
<coughs> อันนั้นคุณแม่อันนี้คุณแม่ผมนี่แม่แม่มาเยี่ยมลูกชายมาเยี่ยมสวนโกโก้นี่ คุณแม่มาเยี่ยมสวนโกโก้เลยอยากดูลูกเล็กๆ เล็กๆก็สุก นี่ไปดู อันนี้กังหันเงินแสน ชมพู่พันทิพย์จะมีอยู่เป็นระยะระยะนะครับจะปลูกให้สวยงาม สวยงามแล้วโกโก้ของมันชอบร่มด้วยให้มันเป็นร่มช่วยกับโกโก้ อยากดูให้ดูต้นหนึ่งมา ลูกได้หนึ่ง ดู
ลูกดก
ใครว่าโกโก้ภาคอีสานปลูกไม่ได้ดูต้นนั้นก็เหมือนกันติดติดกันดูทุกต้นเลย
หืม
นั่นแหละมาดูมาดูนี่มาดูต้นนี้
อยากเห็นเนื้อโกโก้จังเลย
เดี๋ยวก็ผ่าให้ชิมเดี๋ยวผ่าให้ชิม เดี๋ยวเอาผ่าให้ชิมนี่ ต้นต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยหายากนะ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
แตงโม
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าต้นมะลิ เป็นเนื้อไม้ที่สวยงามแล้วราคาแพงมาก
เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
แต่ว่าที่บ้านผมปลูกได้กินลูกแล้ว นี่มาดูมาดูโกโก้นี่นี่ โกโก้นี่ก็คือเขาติดลูกปั๊บเขาก็จะมีดอกมีดอกแซมขึ้นมาเรื่อยๆจะออกเป็นรุ่นเป็นรุ่น
นับ
สวย
นับเอาขอขอแทรกหน่อยแบตจะหมดก่อนไปถ่ายรังผึ้งหน่อยปะ
เนี่ยครับถ้าเรามีสวนป่าก็จะมีรังผึ้งมาดูนะรังผึ้ง
นั่นไงนั่นไง ไปเร็วไปดู
ผึ้งมาก่อรังอยู่บนต้นแคนู่นนะ
ไปดู ไปดูปะครับ
เข้าไปดูดิ
ยิง
พอเห็น
มันไม่มีสารเคมีไงเขาก็อยู่ได้
โอ้ น่ารักมากเลย
เขาแตกรัง เดี๋ยวเขาจะแตกรัง
เพิ่งเรื่องยิงเนี่ยครับ
ผึ้งผึ้ง
ตอนนี้คือมันเข้าไปไม่ได้เซ็นเซอร์หน้าคุณ
ก็ไม่มีสารเคมีเขาก็มาอยู่หมดแหละ อันนี้ผึ้งรัง
อันนี้เราต้องเราต้องใช้โดรนบินขึ้นไปถ่ายนะครับเพื่อที่จะให้เห็นเขาใกล้ๆชัดไหมน้ำ
มีผึ้งโกนก็มีนะอยู่ข้างล่างผึ้งโกนเขาจะมาอาศัยอยู่เอง
ไปที่เกินนะฮะ
อาจารย์ดู
นี่มาดู
เราก็จะมาดูผักหวานป่านะครับ
อันนี้ต้น
แล้วก็ไม่เคยเห็นนะครับผักหวานป่า
นี่ นี่บอกด้วยว่าทำไมคุณลุงถึงปลูกใส่กับต้นแค เนี่ยโตเร็วมาก เพราะรากของต้นแคเขามีปม
What?
เขามีปมเนี่ยบนรากต้นแคเนี่ยเราก็ผักหวานป่ามาปลูกข้างเคียงกันปุ๊บ
อะไรคือปมครับ
เป็นปมอยู่ตามรากไอ้เหมือนกับถั่วดินเหมือนนั่นน่ะเหมือนถั่วลิสงอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย รากผักหวานป่าจะอาศัยตรงนั้นเขาจะโตเร็วมาก พอโตขึ้นมาปุ๊บเราก็ค่อยเอาต้นแคออก พื้นที่ตรงนี้ไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าหญ้านี่ข้างบนก็มีรังผึ้ง
อาป๋ามาดูพึ่ง
ก็มี นี่มาดูดินี่แค่เอามาปลูกพริกแต่ว่าผึ้งมาทำรังอยู่นี่
ไหนครับ
ข้างในนี่
เฮ้ย
<laughs> อันนี้ผึ้งอะมันอยู่ในโกนก็มีนี่
เขาเรียกโกนเหรอครับ ถ้าภาษา
ท่อท่อ
ภาษากลางเขาเรียกว่าโพรง
เออโพรงนี่แหละ
ท่อใช่ไหม
ท่อท่อแตกเอามาตั้งปลูกต้นไม้ผึ้งก็มาอยู่
โอ้
เพราะอะไรเพราะมันมีแหล่งอาหารไง
อ๋อ อ๋อ
มีแหล่งอาหารแล้วไม่มีสารเคมี เขาก็อาศัย
เรา
ไปใกล้ไหมนะครับแล้วมันโดนตอด
ดอกไม้ดอก
เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับบินเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยดูเห็นไหม
อืม
นี่ผึ้งที่มาอยู่ในโพรง ยังอนาคตก็คือจะเอารังเอากล่องมาวางเยอะๆเริ่มวางแล้วกล่อง
อืม
เห็นไหม
ต่อไปก็จะเลี้ยงผึ้งนะฮะ
ถ้าถ้าถ้าเรา ถ้าเราเข้าใกล้มันมันมันจะต่อยไหมครับ
ใช่ ไม่ต่อย
เหรอไหนลองเอากล้องไปใกล้ดิ
เขาอยู่กับเรา
เดี๋ยวนะครับขอถอดกล้องแป๊บนึงครับ พิธีกรเข้าไปไหม
ไม่
เอาคุณกลัวเหรอ
เนี่ยผึ้งอยู่ที่โพรงเห็นไหม
มันตัวเล็กกว่าคุณคุณกลัวมันทำไมครับ
<laughs> แค่ตอนแรกไม่ได้ว่าจะมาเลี้ยงผึ้งหรอกแต่พอมันมีความเย็นไงท่อปูนอ่ะมันแตกก็มาวาง พอมีนี่ผึ้งเขาก็มาอาศัยอยู่เลย แล้วทีนี้ไม่ใช่มาแต่ผึ้งโกนครับบนรังก็มาว่ะ เห็นไหมสังเกตดีๆ <laughs> เนี่ย เออ
อืม
นี่แหละธรรมชาติถ้าไม่มียาฆ่าหญ้า ไม่มีสารเคมีธรรมชาติเขาจะกลับมาเอง
ผมจะบ่เห็นเด้อผม
เห็นไหม
เอากล้องเข้าไป
นี่นะเอง
เออนี่ชัดแจ๋วเลยนี่
เครื่องนี้เห็นนะเอง
ไม่ใช่เลยวะโอเคโอเค
เห็นแล้วฮะเนี่ย
ไป เห็นไหมครับเนี่ยถ้าธรรมชาติไม่มียาฆ่าหญ้านะครับเขาจะมาอยู่
เขามาเอง
เย็นฝากคือขับตั้งกล้องหน่อยครับยิน
เราจะปลูกทุกอย่างทดลองดู เพกาเราก็ปลูกวันนี้ก็ได้ฝากคุณแม่ด้วยเด้อเพกา
เนี่ย
เนื้อพี่น้องมึงเด้อ ข้างเฟิงเลี้ยวไปเห็น
อ่ะแล้วทำไมมันกรอบตัว
เอาก็ถ้าไม่ก่อตัวเขาก็โดนเดีย
ไม่ก็ต้องกอดดิลูกเดี๋ยวก็เป็นรังย้อยลงมาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ยข่อยชัน ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ
แล้วก็ยังมีน้ำผึ้ง
มือข่อยชัน
แล้วก็จะเป็นน้ำผึ้ง ข้างบนก็มีหนุนรังมดแดงเบิ่มเลย
อืมรังมดแดง
ธรรมชาติเขาชอบอยู่กับที่ธรรมชาตินะครับอันนี้เย็นๆหน่อยจ้ะ
ทำไมมันเนียนจังเลยป่ะ
นี่ก็ผักหวานป่าแล้วนี่
เนียนไหมเพราะเขาสามัคคีกันไง เขาก็เกี่ยวเกาะแขนเกาะ
เกาะกันไว้ไง
เกาะแขนเกาะขากันไว้แล้วก็แล้วเขาจะช่วยกันหาน้ำน้ำหวานจากต้นไม้มา
เนี่ยดูผักหวานป่า
ครับเราคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ